สาวประจำหมู่บ้านยงใส่ยังสดอยู่ไงขึ้นขานเร็วนะขึ er ้นขานแล้วอ้าให้ร้านยัอจกสือยากโทรมาสือทั้งทัวร์สับกระดาอยู่บอสือทั้งเฟตทั้งยังกด้อยู่บ่เอาเฟตในไอดีที่กันเพอได้ สื่อทางโทรศัพท์ไปเซดมาลินนำเพตน้องไว้เจ๊ด้วยตอนนี้เราตัวอยู่ที่บ้านเชียงไซอยู่อยู่กลุ่มเจียงไซเนาะกลุ่มเจียงไซบ้านมืองหลวงเมืองเวียงนะแม่ใหญ่เพิ่นว่าเพิ่น เสียหายแหละถือตัวเพิ่อคิดว<อ>่าเพิ่งถือตัวเนม่ใหญ่เนาะแมนถือตัวแล้วแนวนี้วคอ,องขาว่าวันที่ 16, สิบหกสิบหกเล่ามันเป็นจังไน้าท่จัจงว่าถือตัวหันน้องเราสู่ดูปังง้งเบืองขั้เออถือตัวคงเพิ่งว่าจังซีอารมงนั่นนี่เมยใช่บุตรได้ดอกแม่ว่าจังซีนะบอกว่าแหละวันที่สิบเอ็ดตั้อีทวันที่สิบเอด็เอดวันที่วันที่เซ็จังซีนะทุกคนเป็นตัมอีทนันแมน อ่าเพ็่นว่ามีมียิ่งสองคนมาไ่ใหนแม่นมียิ่งสองคนมาเอาสลากมาให้เพ่นจกอาใละเอียดเกี่ยวกับจุกสลากเพ่นว่าจะได้ังไหมจกสลากของคันบาทึกขคงแนวแนวหนึ่งหั่นหากเสียสองแซนหาคันบาทึกประเภทโมงประเภทสอยค่ำประเภทรถจักรประเภทตู้เย็นตัวนี้เนี่ยฮาเสียหลามซีทั้งหมดเพื่อนว่านะ คันแม่เท่ามีเงินสำนักหันแม่เท่าหันจบได้คันบ่มีแล้วก็แล้วเขาก็ว่าเจมส์ฟิคกงกงหันมาลงไปคนบอกด้วยความซื้อบัริลเลย์ประทึกโมงมันอีกจำเป็นต้องเสียหลานสี่จะจุกมันเสียเงินไหนเขาบอกตะมิดตะมิดบ่อช่องปบล็อคซื้อวัตจุกพี่บอวจุกพี่ตะมิดช่องาปจุกพี่มิตรยามนำยาพันนุมัตพ่อมีเครื่องอยู่ในหันนะ อันนี have, okay? no, ้ก็จกใบที ility, right? so, ่3มันจึงถกเครื่องเพินน่มันถูกมุนี้ถกมกตนี้เออั่นแหละราคาเท่ามตนี้แม่เพิ่นให้เอาา4เอออาัจากถกราคาได้แม่ก็เอาเงินให้เพิ่นแล้วเพิ่นว่าสิมาซื้อเอาคืนบ่เพิ่นมาเอาคืนเพิ่นก็ยืนอยู่นีาสิมาซื้อเอาสามารถซื้อได้บ่สมาซื้อได้2โอ้เพิ่นสิซื้อ2าเออ หลังจากนั้นแม่โทรประสานกับเพิ่นเพิ่นว่าจะใหุ้่ฏิมาเอาวันที่ถ่ายวันจ่อนที่เดือนทีสิบเอ็ดอะไรก็เลยวันที่สิบหกอีกลูกกระทุวันที่สิบอ่าหนาวันที่สิบหกเด้อสิมมาไทยขึ้นเด้อเราอาจจะที่บอลฮอดวันที่สิบหกก้าววันที่สิบหกลูกกระทุอีกเม็ดบมดสองส้าจะแช่น้ำเมืุ่บันนี้ก็ติดเครื่องเลยเนาะติดเครื่องเลยคือลูกเพงอะไรโตหมดที่ติดต่อไปเลยทุกคน่ใหญ่ๆ่นว่า นะจะเป็นมีสัดสวมาตัวเอาเงินคนควานร้คนกันไห้กัมเบีดมาโมกตัวนี้เนี่ยมันเพิ่หาแสนราคาเพราะวอยุ้านี่ก็ถอหลายคนอยู่แตว่ายางอันจิสตัวนี้ยางเลือนเนาะเกละคนเกละหูบ้านน่แหละยันว่ามีสัดนตัวเอาเงินคนเขานะเดียวก็โมกตัวนี้ควานเขามาเบิงนเลยราคามันูนทุกบนทังที่หาแสนนะ โควก็ได้เด้อเนาะแม่วได้่ากนปัจจุบันนี้บ่เบยลองโเบอเพิ่นห้มานีก็ปิดเครื่องนิดต่อบ่ได้โทรบ่ได้อาจจะเป็นคือหลาย่ว่าว่าากเตือเนาะเบิ่ง่เด้อ ใหญ่สวยจไดม่ใหญ่แม่เตียมแม่เตรียมออ้จ้านองไสากเนาะเียมใ่เนาะแม่นอลากตัวเข้ามาให้เบิ่งนี่มีจักสลาก3มี3สลากแม่นสลากยังทะบเอก็ย่าปักผนุั่นแหละอสลากนึงนี่จบย่าปักัผนุเออผมบเบิ่งตที่2นี่มีตู้เย็นบ่แม่ เออมีตูเย็นเลยมี่าสายสอยล่ะมีเออแม่นเป็นบาทห่แม่นเลยมีรถจักมีรถจักเออจริงดึงใจไปเลยนอเออประเภทที่สองหันมันคืออันนี้เตากาแม่เตารีดรีดเครื่องนี่แม่ผัดลมแน่มันสองสามมันมีนะมันมีรายละกันเออมันมีรายละการตัวนี้นะเสียสอง สองแสนหาคาจกแปลว่าสองแสนหาแมนคำมั่นถือนะบอลหักจกคนไหนก็หมายว่าจกนี่ไม่จกพี่เมื่อหนอแต่ละอันจกปีจนจะถึกรายการตามถึกรายการได้รายการหนึ่งี่เมื่อเสียเงินเอาตัวนั้นเห็นไหแมนจังสั่นแล้วเก็บเก็บรายการที่ว่าดึงดูดให้จจกเนาะแม่เนาะก็หมายว่าจกไม่เหลียว ราคาชิ้ข่าอยู่ในรายการตัวทูงราคาต่ำๆมาตัวมาตัวขายเนาะมันเป็นหุบการโอโครับของคุณละเมือแไปเนี้ยจาวันไก่แม่เราสุกฟ้เดือนฟ้าอีกคนอื่นก็ติดต่อโบไรอกเลยเนาะกอฟ้าแี่งตัโบไรมวงนี่เพิ่นว่าม่วงเบียดนะราคาตามที่เซนนี่หลายคืนวางกันแต่วันราคาที่วัน แม่าน้ำพ่นนี่ลไปมนอลลซีล่ซีแสนามาตัวคนเท่าแล้วแมู่้ว่า่าถุเย็นนหนาลูกเย็นแม่ถุแส่วหน้ารถตัมาตัวผู้เ่าซมาสันมายันบาบอยู้คนเถาคนหนึ่ตัวองตัวผู้เ่าเออ้ออเออเออเออผู้เ่าผู้เ่ากับเสื้อันสั่งนะจะกดเข้ามาไหม

่ราคาล4มาไทเอาเกิน2ล้านเป็นไปบ่ได้นะทําไมว่าจะมาตัวเอาเงินเราล400,000จงแจกเลได้นี่ยังสร้าแล้วครับขอบใจขอบใจพี่ให้ผมครับขอบใจน้อนางทุกท่านครัเพื่อนในคนอื่นอือตัวเนาะมอสาวประจําหมู่บ้านเีย ยังโสดอยู ah, ่ไนคานนคดวอ้าว้นขึ้นมาเดตวเล็กอากซื้ออากโทรมาซื้อทั้งโทรศัพท์ก็ได้อยู่บ่อากซื้อทั้งเปทั้งยังได้อยู่บ่ได้อยู่บ่เอาเในไอีี้กันพอได้สื้อทังโทรศัพท์พอเสรมาหลินนำ biết thân ว่าจังได๋ฮะบันขนมบันขนมจังโอ้เปลี่ยนเป็นอยู่เนี่ยเป็นอยู่ใส่ này พอผู้สาวคายเลขคนสิเป็นางคายเลขนี่41483อืมชื่อเลขกันบ่แมก็เอานั่แลอเทื่อเงน้องอมดทัแน่ไนมามาสัับนะคุณมีสิงมีกีดเกียดบ่เจ้ามใหญ่าาหยังเผายังเผานโอ้เผาน น้องก็เบาได้บ่ได้โอ้พอกุศาพอกุศาเนี่ยเฮิรนพอดีทุกคนจีได้บ่กุศาาเพิ่์นบ่ได้กุศาเนี่ยเฮิร์นเบาได้เนี่ยโอ้มาน่องซื้อใหญ่เลือมได้น่องเบาชื่อเมนเออซื้อเมนอย่ากนอนละตัวพี่น้องทั้งเมีอ่ะ สาบ้านเกียงไซอย่างเี้ยมังเนาะหน้ยยังไลสาวส่วนเผา่างเงี้ยเขือนขึ้นคานเมืิชื่อเรกว่าเลไนั่นละสามสิบเจ็ดเบัดเลาเขือนจะหลาคือว่าชื่อเหมืนตัวอีกกระก็จัง

น้องใส่เบอร์ลังเนี้ยลักหาน้องออกไปสวนบ่เียวนมัน่าวเนยังอยเดียว่เดียว่าอยู่ในบ้านมีน้งปโอ้มีน้องปาอยู่ตมวนเนาะมวนแด้เนาะไอ้เนาะเตกเนาะ